คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนนะครับ มีทั้งหมด 6 แปลงด้วยกันนะครับในเขตพื้นที่ บ้านหนองแจงนะครับหมู่ที่ 9 ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินเงินผ่อนนะครับ มีทั้งหมด 6 แปลงด้วยกันนะครับในเขตพื้นที่ บ้านหนองแจงนะครับหมู่ที่ 9 ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ บริเวณนี้นะครับจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะทุกแปลงนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเจ้าของที่ดินได้ แบ่งขายเป็นแปลงนะครับมีทั้งหมด 6 แปลงด้วยกันนะครับแปลงละ 1 ไร่นะครับจำนวน 5 แปลงนะครับแปลงสุดท้ายด้านโน้นนะครับ จะมีเนื้อที่เยอะกว่าเพื่อนนะครับเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา จุดเริ่มต้นของเรานะครับแปลงแรกนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับจากเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงนะครับ จากจุดนี้นะครับ ยาวโค้งตามถนนนะครับไปจนถึงเสาแดงด้านนู้นเลยนะครับหน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณ 40 เมตรได้นะครับสำหรับแปลงแรก ดูจาก ภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับสำหรับรูปแปลงที่ดินของเราแต่ละแปลงนะครับ ทุกแปลงอยู่ติดถนนลูกรังนะครับถนนกันแนวเขตไว้กว้าง 8 เมตรนะครับ นี่นะฮะจะเป็นแนวเขตของถนนนะครับ จากเสาแดงบริเวณนี้นะครับมาจนถึงแนวต้นไม้บริเวณนี้นะครับ ถนนกันแนวเขตไว้ 8 เมตรนะครับความกว้างของถนนสาธารณะ หมู่บ้านชุมชนนะครับ150 เมตรนะครับไม่เกิน200 เมตรนะครับสำหรับเสาไฟฟ้านะครับจะมีเพื่อนบ้านนะครับมา สร้างบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ มีบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ บ้านหนองแจงนะครับหมู่ที่ 9 จุดเริ่มต้นแปลงที่1นะครับบริเวณนี้นะครับ ที่ดินนะครับจะอยู่ต่ำกว่าถนนนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับไม่เกิน30 เซนติเมตรนะครับ ลักษณะของดินก็ตามรูปภาพเลยนะครับเป็นดิน สีดำนะครับ ราคานะครับเจ้าของให้ผ่อนนะครับเป็นราคาเงินผ่อนนะครับตั้งไว้แปลงละ 250,000 บาท ผ่อนได้36 งวดนะครับงวดละ 7,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเป็นที่ดินเงินผ่อนนะครับเจ้าของได้ แบ่งเป็นแปลงนะครับให้ผ่อนได้นะครับปัจจุบัน โฉนดอยู่ระหว่างการ ยื่นจดทะเบียนแบ่งแยกนะครับ อีกไม่นานนะครับประมาณไม่เกิน1 เดือนนะครับก็จะได้โฉนดออกมานะครับ เจ้าหน้าที่ที่ดินของ สำนักงานที่ดินอำเภอโนนไทยได้มาทำการ รังวัดปักหลักโฉนดให้นะครับครบทุกแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเชื่อมต่อไปยัง บ้านบัลลังนะครับบ้านบัลลัง บ้านหนองแวงนะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณสักไม่เกิน2 กิโลเมตรนะครับ เป็นถนนของทางเทศบาลตำบลบัลลังนะครับ ของเราจะอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะครับอยู่ห่างจากตัวเทศบาลเนี่ยมาประมาณ5 กิโลเมตรนะครับห่างจากถนนลาดยางนะครับลาดยางบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านสะตะเข้นะครับก็ประมาณ3 กิโลครึ่งนะครับตลาดที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็น ตลาดโคกสวายนะครับ บริเวณด้านข้างโรงเรียนโคกสวาย อยู่ห่างจากนี้ไปนะครับ ก็ประมาณ10 กิโลเมตรนะครับสำหรับ ถนนสุรนารายณ์หมายเลข205นะครับจะมีตลาดโคกสวายมีอนามัยมีโรงเรียนโคกสวายนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปนะครับ ประมาณ10 กิโลเมตรฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ทางชาวบ้านนะครับ ก็ได้มา หยอดข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับของเราจะเป็นที่โล่งๆนะครับแบบนี้เลยนะครับทำสัญญานะครับจ่ายงวดแรกนะครับ 7,000 บาทสามารถเข้าทำประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับ เดือนละ 7,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ แปลงละ1 ไร่นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินให้ชมแปลงแรกก่อนนะครับ รูปแปลงที่ดินนะครับจะให้ดูจากภาพถ่ายมุมสูงเอานะครับ ในวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับฝนเพิ่งตกนะครับตกใหม่ๆเลยนะครับตกเมื่อคืนนี้นะครับทาง ชาวบ้านนะครับก็กำลังมีการมา ทำการเกษตรนะครับมา ไถนะครับเพื่อ ปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับ เหมาะสำหรับเก็บไว้สร้างบ้านสวนได้นะครับเนื่องจากอยู่ใกล้กับตัวหมู่บ้านใกล้กับชุมชน ไฟฟ้าประปานะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 150-200 เมตรนะครับ นี่นะฮะจะเป็น ถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับทางเจ้าของที่ก็จะ แบ่งล็อกนะครับเป็นแปลงๆนะครับแปลงละ1ไร่นะครับ ตามเสาคอนกรีตนะครับที่พ่นสเปรย์สีแดงไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็นที่ดินในเขตเทศบาลนะครับ มีการทำแผนพัฒนาของทางเทศบาลนะครับเพื่อทำเป็นถนนคอนกรีตเชื่อมไปยัง บ้าน หนองแวงนะครับบ้านหนองแวงบ้านบัลลังนะครับ บ้านดอนตำเยนะครับสามารถเดินทาง จากแปลงที่ดินของเราไปได้นะครับ ไปยังเทศบาลนะครับก็ไปยังตัวหมู่บ้านนะครับเส้นนี้ไปได้เลยนะครับประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับสำหรับตัวเทศบาลตำบลบัลลัง แปลงที่ดินของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับเทศบาลตำบลบัลลังนะครับนี่นะจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นถนน ลูกรังนะครับ กว้าง 8 เมตรนะครับแนวเขตถนนเนี่ยจะไปอยู่ ตรงหลักโฉนดของเราเลยนะครับถนนกันแนวเขตไว้ค่อนข้างกว้างนะครับวันข้างหน้านี่สามารถที่จะเป็นถนน ลาดยางก็ได้นะครับหรือจะเป็นถนนคอนกรีตขนาด2ช่องจราจร ก็ได้นะครับเนื่องจากแนวเขตของถนนสาธารณะนี่ทำไว้ค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นที่สูงนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 180 เมตรนะครับ นี่นะฮะจะเป็นแปลงที่1นะครับ จากด้านโน้นนะครับมาจนถึงบริเวณนี้เลยนะครับจะเป็นในส่วนของ แปลงที่1นะครับแปลงที่1นี่จะมี เนื้อที่1ไร่นะครับแปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3แปลงที่4แปลงที่5นะครับไล่เรียงกันไปนะครับ แปลงละ1ไร่นะครับราคา 250,000 บาทนะครับผ่อนได้36งวดนะครับงวดละ 7,000 บาทแค่นั้นเองทำสัญญาจ่ายงวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ ส่วนอีกแปลงสุดท้ายนะครับจะเป็น แปลงที่มีเนื้อที่เยอะกว่าเพื่อนนะครับ1ไร่1งาน60 ตารางวานะครับ ขายราคาเดียวกันนะครับเนื่องจากอยู่ติดกับถนนสาธารณะกว้าง8 เมตรนะครับเป็นถนนดินนะครับปัจจุบันเพิ่งมีการ เคลียร์ลิ่งพื้นที่นะครับถนนยังเป็นถนนดินอยู่นะครับเป็นถนนสาธารณะ เดิมนะครับกว้าง8 เมตรนะครับ แปลงสุดท้ายเนี่ยจะมีข้อดีก็คือได้เนื้อที่กว้างกว่าเพื่อน1ไร่1งาน60 ตารางวา ข้อเสียของแปลงสุดท้ายก็คือไม่อยู่ติดกับถนนเส้นนี้นะครับ แต่จะเป็นถนนดินนะครับ เป็นถนนดินเข้าไปอีกประมาณสัก 60 เมตรนะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นของแปลงที่ดินนะครับแปลงสุดท้าย ได้เนื้อที่เยอะกว่านะครับแต่ไม่อยู่ติดกับถนนลูกรังนะครับเป็นถนนสาธารณะเป็นถนนดินอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับหรือจะ ปักหมุดมาที่ บ้านหนองแจงนะครับเขตเทศบาลตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ใครที่ฟังไม่ทันนะครับอยากจะดูรายละเอียดนะครับสามารถกดเข้าดูรายละเอียดของเราใต้คลิปได้เลยนะครับหรืออยากจะสอบถาม การผ่อนชำระนะครับมีข้อสงสัยประการใดนะครับสามารถที่จะ ติดต่อสอบถามกับผมได้โดยตรงนะครับ 0814133694 3164 หรือจะทักไลน์เข้ามานะครับ สอบถามทางไลน์ก็ได้นะครับ จะเป็นไลน์แอดนะครับ มีแอดนำหน้า ตามด้วย PAKIN 999 นะครับแอดภาคิน 999 คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ